สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่กันค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวโตตัวสูงเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆควรเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายนะคะ ไม่ทานอาหารซ้ำๆเดิมๆ ควรจะกินทั้งผักผลไม้ เนื้อนม ไข่นะคะ ให้ครบทั้ง 5 หมู่ เพื่อร่างกายของเด็กๆจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เดี๋ยวเรามาลองดูสิคะว่า อาหาร 5 หมู่จะมีอะไรบ้าง หมู่ที่ 1 นะคะ เราเรียกว่าโปรตีน เป็นธาตุอาหารที่สำคัญกับเด็กมากเลยนะคะ เพราะว่าหมู่นี้จะให้พลังงานที่จำเป็นต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีพลังงานไว้วิ่งเล่นนะคะ ไว้ออกกำลังกายหรือไว้เรียนหนังสือนะคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ แหล่งอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ แล้วก็นม ไข่ ถั่วและเมล็ดพืชชนิดต่างๆนะคะ เวลาเด็กๆทานเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเด็กๆได้รับโปรตีนค่ะ หมู่ที่ 2 นะคะ เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ เป็นสารอาหารนะคะที่ให้พลังงานแล้วก็ให้ความร้อนกับเด็กๆนะคะ และทำให้เด็กๆมีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่เราก็ไม่ควรรับประทานคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสะสมเยอะๆ แล้วก็จะกลายเป็นไขมันทำให้ร่างกายอ้วนได้ค่ะ แหล่งอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คือข้าว แป้ง เผือก มันชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมปังค่ะ หมู่ที่ 3 นะคะ เราเรียกว่าแร่ธาตุนะคะ หรือว่าเกลือแร่นะคะ หมู่นี้นะคะสำคัญกับร่างกายของเรามาก เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ แข็งแรง ผิวพรรณสดใสนะคะ ระบบการย่อยอาหารและการขับถ่ายเป็นปกตินะคะ แหล่งที่มาของเกลือแร่นะคะ ก็คือพืชผักชนิดต่างๆนะคะ ทั้งผักบุ้ง ผักคะน้า แครอท กวางตุ้ง ได้หมดเลยค่ะ หมู่ที่ 4 นะคะ เราเรียกว่าวิตามิน แหล่งที่มาของวิตามินนะคะ ก็ได้แก่ผลไม้นะคะ ทั้งแอปเปิล องุ่น ส้ม แตงโม เงาะทุเรียนนะคะ ก็จะให้วิตามินกับร่างกายของเรานะคะ ช่วยบำรุงสุขภาพเหงือกและฟัน สุขภาพช่องปากนะคะ ผิวหนังให้สดใสค่ะ และ หมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ 5 นะคะ เราจะเรียกว่าไขมันนะคะ ไขมันก็แบ่งออกได้ 2 ประเภท คือ ไขมันที่ได้จากพืชนะคะ เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันปาล์ม กะทินะคะ เราก็จะเรียกว่าไขมันจากพืช ส่วนไขมันจากสัตว์นะคะ ก็คือนม เนยนะคะ หรือว่าเนื้อที่ติดมันนะคะ ไขมันก็จะช่วยให้เราดูดซึมวิตามินนะคะ และก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ปกป้องนะคะ เวลาเราวิ่งล้มหรือสะดุดล้มนะคะ ไม่ให้อวัยวะภายในของเรานะคะ ได้รับการกระทบกระเทือนหรือบาดเจ็บที่รุนแรงนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ขอให้เด็กๆเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลายนะคะ กินให้ครบทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนิทานกันค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่มาให้เด็กๆดูกันค่ะ
ลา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  โตไวๆนะ
หนูยิ้ม แม่ปุ๋ยทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไปกินกันเถอะ
ไปสิ กำลังรออยู่เลย หิวจังเลย
โห วันนี้มีอะไรเยอะแยะเลย ว้าว น่ากินจัง ทานแล้วนะ
หืม อุ๊ย ไม่ชอบเลย ไม่กินดีกว่า
นี่ หนูยิ้ม ทำไมเขี่ยอาหารแบบนั้นล่ะ
ก็หนูยิ้มไม่อยากกินนี่
ไม่ได้นะ เราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่นะรู้ไหม สิ่งที่เราต้องกินเป็นอันดับที่1คือคาร์โบไฮเดรต อย่างเช่น ข้าว แป้ง ขนมปัง อันดับที่2คือ ผักและผลไม้ต่างๆ อันดับที่3คือโปรตีน อย่างเนื้อสัตว์ นม และไข่ สุดท้ายก็คือไขมันที่เราจะต้องทานให้แต่พอดีนะ
โห หนูยิ้มไม่อยากกินเยอะแบบนั้นหรอก
ก็แค่กินให้ครบ5 หมู่เอง ไม่เยอะหรอก
โอ๊ย หนูยิ้มอิ่มแล้ว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ทำไมไม่ออกนะ แย่จัง หนูยิ้มว่าหนูยิ้มต้องท้องผูกแน่ๆเลย
ก็เพราะหนูยิ้มกินพวกใยอาหารจากผักผลไม้ไม่ครบยังไงล่ะ เอ้า ดื่มนี่สิ น่าจะช่วยได้นะ น้ำผลไม้ที่หนูแย้มทำมาให้
อร่อยมากเลย ขอบคุณนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ฮิ